เบิ่งเนาะเดี๋ยวเวียงสิพับ ว่า มันให้มันต่อกันกับตัวนี้เลย นี่ตักมาใช่พี่ นี่แปลงให้มันเรียบ ปลาไว้เฮาเลยโจะอะไรยังมัน โกยเฮ็ด เชือเล็กเทียหน่อย จะตักตุขี้ดินนะชวน ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสุหม่องสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้อง V สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะพอดีมันมีปูนสอบที่ว่า มันยังเหลือครึ่งหนึงพี่น้องเนาะ ทางว่าเวียงชายน้องจ้อยไปอ่าเทเนาะ ไปเทตรงอัน ตรงที่ว่าห้องน้ำมันมันทรุดลงเพราะว่า อ่ามันยังบ่ถูกฝนหั้นนะพี่น้องตอนนั้นเนาะ วันนี้แหละมันทรุดลงแล้วก็เอาอันปูนนี่เทไปรอบๆขอบขอบท่อเนาะเพียงเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่ง ได้ชมนำกันพี่น้องเนาะจังใดก็ มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะก็ขอขอบมกขอบใจหลายพี่น้องเอ้ยที่มาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้องทุกๆคลิปนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยเนาะจังใดก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจบ่เวียงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนของน้องๆแต่ละหลังพี่น้องเนาะจังว่า มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง คือว่ามาอัปเดตมาดูแลตามมางานเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้เฮา ก็เพื่ออยากให้น้องๆนี่นั่นพี่น้องเอ้ย เทให้มันนั่นยังเหลืออ่าหลังจากเทตัวนี้ไปแล้วก็ยังเหลืออีกตัวหนึง อยากให้น้องจ้อยเฮ็ดขอบเฮ็ดขอบแล้วกอยกอย กอยปูนเนี่ยเทสอบนั่นใส่ อ่าไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัวที่เฮาสิเฮ็ดบนบนจุดขยะ เทไว้เนาะพี่น้องมันจังสิ อ่า ง่ายเนาะจุดขยะเฮาบ่ต้องหิ้วออกไปถิ่มข้างนอกบ่ต้องออกไปใส่ทางนอกหั้นนะพี่น้องอ่ามีส่ำใดก็จูดไปเลยนะเป็นเหล็กวางเหล็กใส่กับเฮาอ่าอันนั้นใส่เนาะพี่น้องเนาะจังไดก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องแม่ๆ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไปเดี๋ยวเวียงสิไปเบิ่งทางน้องจ้อยเฮ็ดเวียกพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เห็นกล่องไปก่อนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวียกช่วงงานแบบเป็นดองเป็นหยังนะพี่น้อง ก็ อาจสิบ่ได้อันนั้นปานใด อืม ต่อทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมจะมาน้ำไว้สบายดีเรื่องจ้อย
โดยสบายดี
อ่า อืมเขาโกยใส่โกยได้ พี่น้อง เทใส่นี่เนาะ เพราะว่าอ่าเฮาถมตอนนั้นน่ะมัน นั่นพี่น้อง เฮาถมตอนนั้นแบบว่าพื้นมันยังบ่ได้ถูกฝนจักเทื่อนะพี่น้อง
โดย
ยังบ่ได้ถูกฝนจักเทื่ออะไรบัดนี้แหละมันถูกฝนน่ะมันชุดลง นี่เทปูนเอาปูนใส่เลยบัด เอาหินเอาหยังมานะปูนเอาหยังใส่ แนวใดเล็กๆน้อยๆตัวใดมันอันนั้นก็เฮาก็เฮ็ดเองเฮา บ่ได้อัน จ้างคนอื่นนะพี่น้องเนาะ เพอน้องจ้อยเรื่องทำกอยปูนมันยังก็ เพิ่นก็เก่งอยู่นะพี่น้อง มือผสมปูนโดยตรงเลยแหละคือน้องจ้อย มือ พวกกอยปูน เอามาใส่แล้วมาเทรอบๆเพราะว่าพวกนี้น่ะตอนที่ขุดลงไปน่ะมีแต่เฮาสะสะดินลงไปซื่อ มันบัดมันได้สุด มันถึกน้ำพ้นมันก็เลยสุด วันนี้แหละมีแต่ว่า อ่าน้องจ้อยกอยปูนจิกไปตาม ขอบ ตามตามขอบท่อขอบหยัง เนาะพี่น้องเนาะ อ่ากอยปูนมาใส่ ไปในตัวนี้เนาะเพียงเนาะ แล้วเราก็อาจารย์สิได้นะ เสานี่ก็มั่งตัวนี้แล้วก็เทหลังจากตัวนี้ไป บ่าวเวียงก็จ่ายเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ อ่าปูนแปดศอก ให้เพิ่นล้านหนึ่ง มันเจือนมันมันสุดเฮาบ่ได้อันนั้นแต่ นั่นพอทมเพียงได้แบบมันนะยุบลง แม่นถึกน้ำแล้วมันยุบลงเลย
ได้อยู่บ่บ่ได้ซอยได้
ไล่ยีรอกมันบ่หลายปานใด ปูนเครื่องสอบนึง รถมาอีกล้อหนึ่ง เฮ็ดผู้เดียวก็ได้นะบ่หลายปานใดพี่น้อง อ่าบ่แล้วเราจังเราแล้วตัวนี้แหละจังไปซอยหมู่ มันบ่หลายปานใด ของน้ำมันชุด เอาดี เพิ่นเฮ็ดตัวนั้นไว้ว่า มันพอดีเลยแหละนี่พวกเห็บชาย ดมอยู่มันบ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเนาะ ผมก็ช่วยนะครับ นี่นะ เรือว่าก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ทางหน้าพี่คือว่า คือว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เพิ่นเพิ่นรับ จากคันหัวอยู่แล้วเนาะช่องสอบตัวนี้นะ ช่องสอบที่ว่าเทสโลปุ่นสโลพี มันเป็นตัวคันหัวอยู่แล้ว แบบนี้แหละคือว่าตัวนี้ตัวแปดสอบนี่เดี๋ยวเวียงให้เป็นเทนตัวนี้นี่ อ่า คือว่าล้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เขาใส่เล็กใส่หยังอยู่คือความทนทานคือสีนั่นอยู่เนาะ เดี๋ยวอัปเดตอ่าน้องจ้อยเฮ็ดเวียกให้ เอฟ ซี เบิ่ง จังไดก็ เอาว่ากันเนาะพี่เนาะ ซีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวคือว่าทางต่างประเทศ อืม คอยเฮ็ดเดินพงถือเฮือนนะ
เด้อ
ตักยายใช่แล้ว
เลย
มันง่ายใช่ไหมขวด คิดดีแท้ เนาะเนาะ ให้ลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวเวียงสิปรับ ว่า มันให้มันต่อกันกับตัวนี้เลย นี่ตักมาใช่พี่ อืม นี่สิ
ใช่ไหมผมจะเป็น
นี่ใส่ใส่บังคุม ใส่บังคุม ตักใส่หันในอัน
นี่
เจเออใส่รถใส่รถแล้วไอายสิกวดขึ้นไปให้มันโตกัน อืม โอเคนี่ไอายสิกวดแล้ว เอาไปใส่คุมตัวนั้นให้มันเต็ม เต็มแล้ว ตักขี้ดินลงนี้บัด ขี้ดินตัวน่ะ มาลงนี่นะเอาใส่ เออ ตักลง ใส่ ตัวนี้ก็เอาสิ จิกไว้ด้วยนะบ่ให้น้ำเข้า แต่น้ำบ่เข้าแล้วมันก็สิบ่ยุบลงเลยพี่น้อง บ่เวียงเฮ็ด มันบ่มีผู้จับกล้องให้เขาก็จับเองเลย เฮ็ด บ่จิตหากะมาพี่น้อง อืมแปลงเรียบ ปลาไว้เฮาเลยโจะอะไรยังมัน โกยเฮ็ด เสียเล็กเทียหน่อย จะตักขี้ดินน่ะชวนขี้ดินลงลงแจตัวนั้นบัด ลงขี้เดืออยู่บ่ปูนน่ะ ทำเดือกับมาเทใส่ลงหม่องนี้ เห็นเบิดจ้ะ เทรอบๆ มันก็งามนะบัด บ่ไปพุ่นก็อย่าพอละ สาดแปลงบางนี้เอาตักบุญลงเลย แปลงของมัน ตักปูนได้ อ่ะตักปูนใช่บัด มาแล้วแล้วเฮา ปลูกกกไม้กกหยังกระถางกกไม้เฮามาตะวางไว้ทางนี้ ทางดอกไม้ดอกหยังสมมุติว่าเราจะปลูกต้นไม้ อืม อืม ใส่รถ ใส่สีนานารถย้ายออกไป จะย้ายออกไปพุ่นเลยรถย้ายไปเนาะทางนี้พอได้ทาง พอได้ อืม
เป็นก็เนาะใช้ถ้วยใช้ฝาไว้
ยังผู้ช่วย
สบายดีเด้อ
โดย มายัง
เก็บขวดนี่แหละถ้วยก็ถ้วยหมดว่าเขาคือบ่ทิ่มใช้ขวดก็เอามาให้ค่อยล้างว่า
อืม ขยอกขยะกับมันเปียก จูบแล้ว
ว่าว่าพื้นถ้วย ถ้วยเต็มหมดทางน้ำนะ
อืม
อันนี้เจอผู้ปลาดอกมันยังเปียกค่อยก็ว่าสิจูดอยู่
คือหลายไว้แท้ถ้วย
จักแล้วคอยก็บ่ได้อยู่นะ
น้องจ้อย คือหลายไว้แท้ถ้วย
จังไร
<laughs> พากันกินยัง
บ่ได้ได้มันบ่ได้กินนะ
หลักกินอาหารปลาแม่แหละ
อยากกินเนี่ยแซ่บจักเนาะ
กินเทพไป
กินหมูกระทะกะทิเพื่อให้พุ่นจักมันจังหลาย
เป็นแม่อยู่นะแล้วก็กินปอเนาะ
<laughs>
เป็นแล้วน้องจอย
อืมกดลงไปประชัน
เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะเพิ่น
อ่ะ
โบกกันนั่นเพิ่นบ่
แม่มันอันมันยุบเลยมันถึกน้ำพ้นน่ะมันยุบมันชุดแหละ
เออ
ก็เลยแปลงไปน้ำ
ฝนก็แห้งก็ได้เนาะ
อืม
สี่เดือนทั้งดาวค่ะจะเห็นแล้วบ่เวียง
ฮะ
ที่
เห็นแล้ว
ที่ทางนอกมันเป็นอะไรจ้ะวะ
แล้วสิชื่อมาให้ท้าไหม เห็นเลย
มันบ่แม่นสีทนได้ได้ได้ขอบอกค่ะ
สีทนมาได้แหละ
สีทนน้ำบ่ได้อันนี้ค่ะสีทนแดดบ่
เราจะซื้อมาให้ทาไหมเอาไว้ไหม
ให้มัน
คำมันจูดไล่กับคำมันแห้งกับจูดรอบอยู่เลย
ให้มันอันนั้นก่อนให้มันขับขับจะหน่อยก่อนบ่กล้าจุด ยันปิวใส่บ้าน
จูดแล้วพวมคนเฮาอยู่นี่อยู่ น้องจ้อยเฮ็ดอันนี้ก่อน เดี๋ยวสิบอกเขตน้องจ้อยเฮ็ดอันนี้ต่อไปก่อน หามือต่อไป มือต่อไปแต่คือจะให้น้องจ้อย อ่าเทตัวนี้พี่น้องกันปัน ให้เป็นล่างตัวนี้ก่อน ล่างกับว่าปูนกันละ นี่ของเพิ่นก่อน พอตรงนี้เขาจะปลูก ต้นต้นมะม่วงเนาะเรียงกันมานี่ ปลูกต้นมะม่วงเรียงกันมาเขาสิบ่ปลูกใกล้หัว อ่าจังหน่อยมันงากิ่งงามันใหญ่แต่ มันสิไปทางของน้องไม้เดี๋ยวสิมีปัญหากันอีกทีหลัง แล้วสิปลูกอ่าประมาณนี้เลยประมาณกลางนี่เลยเนาะ ปลูกมานี้ ใกล้ๆกล้าว่าฝนตกเรื่อยก่อนมันจังสิบ่อันนั้นให้ดินมันอันนั้นก่อน แล้วสิปลูกมาประมาณสามต้น มามุงนี้เนี่ยบ่เวียงสีเฮ็ดอ่า บนนั้นให้น้องจ้อย อันนั้นพี่น้องเดี๋ยวให้เราให้น้องล้างอันนี้ก่อน ล้างนี้ได้เราจังสิบอกน้อง ผมพาไปล้างได้ทั้งพุ่นน้องจ้อย น้ำสิไปถึกตัวนั้น จะล้างปูนพงถึกบ่ อ่าบ่ต้องฉีดใส่ลายก็น้ำมันสิไหลไปใส่ปูนเฮานะ มันได้จังล้างให้ปูนแข็งก่อน ใช้ท้ายมันพับ เดี๋ยวมันเจ้าบ่อยากพาเอานั่นก็แช่แช่ไว้แล้วข่อยสิมีแนวให้เจ้าเฮ็ดอยู่ ปูนชอบนะจะให้เฮ็ดให้เบิดเดิน อ่ะซับ ซับเป็นบง ไม้ลักไว้ก็ได้สี่เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เจจักบ่ เฮ็ดเป็นประมาณให้มันไล่อันนี้ให้ให้อันนี้ตั้งใส่ละเอาลักมาก็ได้ไปสี่อันไปไอ้สิ ไอ้สิ อ่ะปิดหน้าไว้ สิบอกเพิ่นเพราะมันยังเรือปูนชอบหนึ่งแล้วเราสิเพื่อเราสิเทตัวนี้มา ทางเข้าบจิตฮะก็เข้ามาพี่น้องเนาะ เอามาสี่รักเด้อน้องจ้อย ประมาณให้มันได้เม็ดหนึ่งนะ ให้มันได้กาวาปูนศพหนึ่ง เทเทขึ้นไป ได้พออยู่ว่าศพหนึ่งชำนี่น้องจะ
โดย
เอาไปเพิ่งก่อน ไปก่อน อืมตกลง มาตอกอยู่นี้ หลักหนึ่งตอกอยู่ เออตอกหันละ เชิงนะบ่บ่เชิงกันนะ ยับเขาอีก พี่ยับเขาภาพ นี่ อ่ะประมาณ
ขุดบ่
หมคุดก็เอาไม้แป้นมาใช้ตอกให้แน่ๆนะไม้แป้นมาใช้แหละจะอยู่ชายกับหิน กอยคือเจ้าขีเทพืชนี่แหละ
โดย
กอยอยู่นี่ พอดีให้มันเบิดชอบหนึ่งนะ
โดย
ใช้ ใช้ชามบ่ ใช่ ฮะ
คันเอาหน้าเอาหลาย
ฮะเอามันกับพอแล้วว่าสอบหนึ่งใช้สามให้สอง ประมาณนั้นนะ เอาไม้แป้นมาใช้ กว่าสิเฮ็ด บ่อนนั้น เผาขยะให้พี่น้องเลย บ่อนเผาขยะกับน้องจ้อย เพราะว่า เราได้ซื้อมาแล้วตัวนั้น ตัวขยะนะ อืมเอาเด็กเอาก็ได้มันตอกง่าย ตอกตันไว้ มันฮ้อนแดดพี่น้องเนาะมีแต่ว่าแดดจังนั่งก็ได้น้องจ้ะ แดดอ่อนตอนแรงก็ได้ มันบดมันยังอะไรจังเห็ด ขังไว้ ถ้าว่าเจ้าเออ ใส่ ใส่ทางนอกใส่ใส่ทางในก็ได้ คือว่าตันไว้บ่ตันไว้บ่ให้มันล่มบ่ ใส่ ตอกชักไว้เลย ขุดลงอีกก็ได้น้องจ้อยขุดขุดให้มันเป็นพอกมันจ้ะแต่ข้างนี้เฮาเฮ็ดให้มันพอดีเดี๋ยวเอาตัวนั้นไปข้างนั้น นะเอาเสียมจกขุดให้มันเป็นดอง นี่พี่เสียมจกพี่ ขุดให้มันเป็นดอง อ่ะ อ่ะ ไปไปด้วย พอ กดไป ไม่ใช่ ใส่เพียงขางนั้นเอาไม้เปะขางนั้นเลย เออ ไม้ขางนั้นไปพุ่นเลย ขางนี้ก็ซีเลย ให้มันไล่สี่เหลี่ยมนะกาว่าเจ้ายู่ดินชายมันยังเข่าแล้วเจ้า เจ้าจักใจ
โดย
หรือว่าเจ้าจะโกยใส่กระมังหรือเจ้าสิตักเอาก็แล้วแต่เจ้า ว่าคำมันนั่นกับมันฮ้อนแดดเดี๋ยวไม่ได้จังเฮ็ดก็ได้ เดี๋ยวมืออื่นคำมาได้คำมันแข็งมันยังได้อ้ายสิ ชวนหามตัวนี้ขึ้นมาใส่นี่ ฮ้อนพี่น้องไอ้เนาะ โอเคพี่น้องเนาะประมาณนี้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ คลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงบัดสุขุสุคนเนาะเพียงเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เก่าคือเดิมพี่น้องเลย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุสุคนเนาะ